สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพรก็พาเฮ็ด ทอดมันปลาพี่น้องใส่กุ้งใส่ปลาเนื้อขาวแซลมอนนำเนาะค่ะเนาะสามอย่าง เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องใส่เคียงปั่นโลด ใส่แครอทลงไป บวบ ปั่นง่ายๆพี่น้อง รวดเร็วทันใจ เต็มไปด้วยผักวิตามินพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียมกับหอมใหญ่ลงปั่นเลยค่ะ กุ้งแล้วก็ปลาเนื้อขาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ตามไปด้วย ไข่ไก่สองฟองนะคะเนาะ ยุคทุกมื้อนี้เป็นยุคทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็รวดเร็ว โอ้ย ใส่แป้งสาลีเลยค่ะ พริกไทย เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็ซอสแม็กกี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นวด เลยพี่น้อง นวดให้เพิ่นเข้ากันเป็น เนื้อเดียวกันเลยเด้อค่ะเด้อ เราไปทอดกันเลยค่ะหม้อก็ร้อนแล้วใส่น้ำมันนิดเดียวเด้อค่ะ ทอดไฟปานกลางเนาะค่ะ รอให้ด้านหนึ่งสุกสีเหลืองงามเราก็พลิกขึ้นมาเลยค่ะ กลับด้านอีกด้านเลยค่ะ สุกได้ที่แล้วพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวง่ายๆพี่น้องเอ้ยรวดเร็วทันใจเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร ยายพรก็ขอฝากดวงใจน้อยๆไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่นานๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะ <laughs> ร้อง